สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิ นะครับหุ้นนิเคอิเช้านะ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่นะครับของวันที่ เก้านะครับวันที่เก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีแล้วนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ชมวันละสองรอบนะครับรอบเช้าก็คือรอบนี้นะครับเก้าโมงครึ่งนะรอบต่อไปก็เป็นรอบบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่าครับเราก็มาชมกันเลยนะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับอืม เดี๋ยวเอาคนลงมาหน่อยนะ เจ็ดแปดเก้านะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดรองเก้านะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดสองสองเจ็ด แปดสองสองแปด เจ็ดสามสามเจ็ด แปดสามสามแปด เจ็ดสี่สี่เจ็ด แปดสี่สี่แปด แล้วก็ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แปดเก้าเก้าแปดแล้วก็ เจ็ดแปดนะครับนี้นะครับ อ่าครับเลือกเอาเลยนะครับ ตอนนี้ที่เจ็ดแล้วกันนะ เจ็ดก็อยู่ส่วนนี้นะครับเจ็ดนะ อ่า ชุดเด่นอยู่ในสีฟ้าเลยนะครับ ชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับใครชอบเก้าเอาเก้าใส่นะครับพอฟันที่เจ็ดนะรูดวิ่งเป็นหลักนะครับ ครับนี่เคเช้านะครับ เด่นเจ็ดนะครับเจ็ดไปรูดไปวิ่งนะครับ รูดวิ่งนะครับอันนี้นะ เจ็ดเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปด เดี๋ยวต่อไปจะทำชุดไอ้ชุดนั้นให้ดูนะใครชอบค่อยค่อยค่อยจัดไปนะครับเจ็ดกับแปดใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดูนะ เจ็ดกับแปด อันนี้อันนี้คือ เลขอันนั้นนะ ไม่มีเส้นหมดเลย อันนี้เป็นเลขที่ว่าอ่า มันจะมีในในในนี้มาทั้งบนทั้งล่างนะครับสูตรมันก็มีเท่านี้นะครับคือหนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ ก๊อปไปเลยนะครับก๊อปไปเขียนไว้นะครับจะทำเป็นแผ่นๆไว้ก็ได้ก็ใช้ได้ตลอดชีวิตอันนี้นะสมมติว่าอ่า อ่าเมื่อกี้นี่ เจ็ดกับแปดเด่นใช่ไหมอ่าเราก็มาดูเฉพาะเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดเนี่ย เจ็ดกับแปดนี่ไหมเราก็มาเลือกเอาเฉพาะเจ็ดกับแปดนะครับที่ติดเจ็ดกับแปดนะ อ่าเอาสีนี้ก็ได้นะครับ นี่ จดไว้เอานะครับ หรือเข้าไปเลยเจ็ดกับแปดสีฟ้าเนี่ยครับมันจะมีมาตัวหนึ่งนะ เจ็ดกับแปดเนี่ย มันจะมีมาทุกชุดเลยไม่ว่าจะออกอะไรยกเว้นเบิ้ล เบิ้ลนะครับ มันค่อยจะไม่มานะครับ เอากันเบิ้ลเบิ้ลไว้ก็ได้นะเจ็ดกับแปดอย่างเงี้ย มันก็ทั้งหมดมันจะ ในนี้แหละมันจะมีชุดหนึ่งสีฟ้าเนี่ยทั้งหมดมันมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ อันนี้ด้วย สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดชุดไปกลับ ก็สามสิบสี่ชุดใช่ไหม บนล่างก็หกสิบแปดหกสิบเก้าชุด แต่มันมาแน่นอน ขอให้เด่นมาขอให้เด่นเข้านะ เจ็ดกับแปดขอให้มาตัวหนึ่งในนี้มันจะมาตัวแน่นอนสีฟ้าเลยนะเอาไว้ไว้ดูเนี่ยเป็นแนวทางเฉยๆให้ดูเฉยๆนะไม่ได้ทำให้ดูทุกรอบนะอ่าประมาณนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เอานะครับตามนี้นะครับอ่าครับ อันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับจะไม่ได้ทำให้ดูทุกอันนะครับตามนี้นะครับ มันมาชนกับตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับประมาณนี้นะครับวิธีการก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับหรือใครอยากจะให้ทำให้ดูทุกรอบทุกรอบก็คอมเมนต์มานะครับแบบเมื่อกี้เนี่ยนะ ถ้ามันเข้านะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเข้าไหมแต่ก็เข้าอาจารย์ก็เคยเอาแบบนี้แหละหากินมาเรื่อยๆตลอดเลยนะครับ เข้ามากกว่าไม่เข้าห้ารอบอย่างเงี้ยมันจะเข้าสี่รอบสามรอบอะไรเงี้ยคำว่าไม่เข้าเลยไม่มีนอกจากเด่นเราหลุดมันค่อยจะไม่มานะครับตามนี้นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีครับ นะครับ